สวัสดีค่ะมื้อนี้ฝนตกแรงเด้อค่ะ เสียงฝนซ่าๆอยู่นี่ค่ะทั้งฝนทั้งลมค่ะ ตกตาดึกๆค่ะ มาแต่งแนวอยู่แนวกินกันดีกว่าค่ะนึ่งข้าวเหนียวร้อนๆเด้อค่ะ แล้วก็ลวกผักค่ะ ลวกผักบุ้งกับผักคันจองค่ะ แนวกินมื้อนี้ก็สิกินกับอีหล่าใหญ่เด้อค่ะ แล้วก็ตำบักหุ่งค่ะตำบักหุ่งก็ตำแล้วเรียบร้อยเลยเด้อค่ะบ่ได้เฮ็ดขั้นตอนวิธีตำให้เบิ่งเด้อค่ะ กินตำบักหุ่งแซ่บๆกับข้าวเหนียวร้อนๆนะคะกับอีหล่าใหญ่เด้อค่ะมื้อนี้ อากาศจั่งซี้ก็เฮ็ดให้อยากแนวแซ่บๆเนาะค่ะ จัดตำบักหุ่งไปค่ะว่าสิเซากินก็สิเซาบ่ได้ดอกเนาะมาค่ะ ลงมือกินกันเลยเด้อค่ะก็สิกินไปโซไปกับอีหล่าใหญ่ค่ะเว้าหยอกเว้าเล่นเว้าหัวนำกันนี่ล่ะอีหล่าใหญ่เพิ่นก็ความสิเป็นวัยรุ่นเนาะค่ะ แม่ก็พยายามที่สิกระชับสัมพันธ์กับเพิ่นเนาะค่ะ เพราะว่าแฮ่งใหญ่เพิ่นก็แฮ่งห่างออกไปเรื่อยๆเพิ่นก็สิมีความคิดความอ่านมีกลุ่มเพื่อนๆของเพิ่นแม่ก็บ่อยากให้ลูกปะแม่ไปเด้อค่ะ อยากให้มีความเข้าอกเข้าใจกันก็พยายามคุยเล่นคุยหัวกับเพิ่นตลอดล่ะค่ะ แต่ด้วยอารมณ์ของวัยรุ่นเนาะค่ะเนาะเราก็ต้องพยายามทำความเข้าใจเพิ่น
สีซีดๆเนาะ
เพราะตรงจุดนี้เราก็เคยผ่านมาแล้ว อารมณ์ต่างๆของเพิ่น
อร่อยไหมคะ สีมันซีดเนาะพริกอันนี้ไงพริกลาวบ้านเราเนี่ยนี่พริกนี่เผ็ดแต่ได้ค่ะนี่นี่หน่อยๆสิระวังพริกด้วยเด้ออยากกินกับไก่บ่ถ้าว่าสิเศร้ากินเฮาก็เศร้าบ่ได้เนาะ <laughs> แต่ว่าจะเศร้ากินส้มตำเศร้าไม่ได้อะเผ็ดแล้วเผ็ดมาแล้ว
น้องไม่เผ็ด
อ๋อเหรอน้องไม่เผ็ดแม่เผ็ดไหมเดี๋ยวตอนเย็นจำให้น้อง น้องชอบโอ้ถ้าเผ็ดถ้ามันหยุดไม่อยู่ต้องเอาคำใหญ่ๆเอาเลยโอ้ตายตาย
อืมอืม
กินกับตับ
อืม กับย่าง
ย่างปลาน้อย
อืม อืมอุด้ง
เจียวให้นะ
หลาคือบ่เจียวหลาเจียวไข่แซ่บ
หลำเลย
โอ้ยเมื่อยอีหยัง
แล้วก็
เอาเดี๋ยวไปเจียวให้เดี๋ยวข้าว ทำนี่ก่อน ไข่เจียวป่ะ กินไก่บ่พอไข่เจียวแล้วคำนึงก่อน โอ้ย เผ็ดแล้ว
ขอบคุณค่ะ กำลังจกเลย
<laughs> เป็นขี้มูกโอ้ยเนาะ <coughs> ตากฝน อ่ะกินอันนั้นไข่ระวังร้อนเด้อต้องใช้ช้อน ค่ะ พริกไก่ไม่กินบ่ ร้อนร้อนใช้ช้อน
มือได้อยู่โอ้ย
น่าเห็นไหม
โหนะ
สองฟองเองนะ
หัวมันคือตาเนี่ย
ซ่อมไหมไม่ใช่ซ่อม โอ้ยเบรกเกมเสิร์ฟแม่ขาดตอนได้ปะเนี่ยได้สิบเปอร์เซ็นต์ ครับปะ
อร่อยที่สุด
โอ้ร้อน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 
นั่นบอกใจลูก
โอ้ยเขาจะคุยกับมะฮุงทำยังไง กินอ่าง <laughs> ผู้สาวกินข้ามปม มือจก ส้มตำต้องจกมือ ถ้ากินส้มตำใช้ช้อนเนี่ยไม่ถึงใจ
ใช่
มันจกมือ <coughs> วัฒนธรรมเราเนาะ <coughs> โอเคเด้อค่ะ กินตำบักหุ่งโชว์ค่ะมื้อนี้บ่มีหยังหลายอยู่กับอีหลาใหญ่
อีหลาน้อยสอบ
อีหลาน้อยสอบบ่ทันได้ปิดเทอมอีหลาใหญ่ปิดเทอมแล้วค่ะ สิแต่งอยู่แต่งกินกันได้ซุมื้อแล้วบัดนี้ อีกระปูอีกระปู ฉันจะกินอีกระปูดอง ค่ะ
<laughs> หลายคำ ใช่ปะ ขอโทษขอโทษ
นวดโปม
<laughs> โอ้ ตำบักหุ่งในตำนาน น้ำแร่ๆ
นานจริง
<laughs> น้ำแร่ๆแบบนี้อร่อยนะคะคุณขา แล้วก็
เอาส้มไปแช่เย็นแป๊บนึงนะ
บักพริกหน่อยน้อยๆอย่างนี้ส้มแช่เย็นจะไม่ขมค่ะ
ได้ค่ะ
อันนี้
เดี๋ยวก็ทำ
อันนี้บักพริกอย่างเงี้ยเผ็ดนะลูก ใส่แกงหน่อไม้แซ่บสิเอาอีหล่าสวัสดีสักค่ะมื้อนี้ สวัสดีสวยๆสวัสดีค่ะขอบคุณที่รับชมนะคะ
ขอบคุณที่รับชมค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ <laughs> ไม่ไหวแล้วไหวอีกค่ะ <laughs>
ก็ทำเอา
<laughs>